เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับผม แฮชเกมปังปอนนะครับมาอยู่กับ abobo big adventure ในตอนที่สามนั่นเองครับมา ได้เวลามาล้างแค้นกับไอตัว เหมือนมันอะไรไม่รู้เหมือนเป็นผีพรายซะมากกว่าครับผีพรายมากกว่าผมว่าเออ เอออันนี้มาจากเกมไม่รู้เหมือนกันเกมอะไรวะมันเป็นอู้เดี๋ยวเดี๋ยวอู้ย มันเป็นเกมที่ผมไม่ค่อยชอบมากครับเพราะว่ามันเคลื่อนไหวยากมากเพราะว่ามันต้องเหยียบลูกโป่งเนี่ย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 ไอ้นกเนี่ยเดี๋ยวจัดการนี่ก่อนอ่ะโอเค ฟูเรตแล้วมา มาเดี๋ยวก็จัดการก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บเอาเอาเอาอืม แล้วจะเหยียบน้องโอเค ไป เคลื่อนไหวยากให้โอ้โหเอาไงดี เอาไงดีวะไอ้เหี้ยไปไม่ได้ได้ไหมวะ เดี๋ยวสิ โอเคไปได้ไปได้แล้ว เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยไม่ไหวแล้วพลังถ้าไม่ตายยังไงวะยังไงวะโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โห เดดบลอสซัม เอาเข้าไปเอาเข้าไปโอ้ย ทำมาตายนี่โหดมาก อัพอัพดาวเล็บเล็บอะไรอะไรวะ ช่างมันแล้วกันขี้เกียจอาแล้วแม่ง โฟกัสโฟกัสตรงนี้ก็พอโหอันนี้อะไรวะเฮ้ยเจ้ารวดเจ้ารวดชิบหายแล้วเจ้ารวดเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันรอก่อนมันก่อนรอก่อนอึ๊บโอเคไม่ถึงละ เฮ้ยจะหมดละโอเค ต้องเก็บลูกโป่งครับโอ้ยอือหือ ไอ้นี่มันจากเกมโอ้ยเวนเนี่ยโดน เอ้ยลูกโป่งลูกโป่งรอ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 โอเคโอ้โหเต็ม full rate พอดีเลย โอ้เดี๋ยว รออยู่ไว้ฮะไอเด็กคนนี้แหละครับตัวเอกจากเกมนี้เลยเหยียบแม่ง เด็กดอจะตบแม่งมานี่มานี่มานี่โอ้ย นี่เดียวนี่เดียวนี่เดียว แล้วโอ้ย เหยียบยากไหมเอ้ยนั่นแหละตกน้ำแม่มอ่าโอเคถ้าไม่ตาย โอ้ยสิ่งกีดขวางแม่งออกยากเว้ยยิงแม่ง โดนฟ้าผ่าเลยเอ้ย เด็ดปลาซ้ำแม่งไม่ได้ไม่ได้โผล่ฮะมันมันยังมีลูกโป่งกันอยู่ลูกโป่งกัน ยี่สิบสามนาที เหรออืมช่างมันแล้วกัน ที่ไหนวะอ๋อทีนี้ไม่ไม่นี่ที่เดิมที่เดิม ดึบกระดึบกระดึบกระดึบโอ้โหมอเตอร์ไซค์เฮ้ยมึงทำอะไรตรงนั้นว่ามอเตอร์ไซค์ ไปจอดอะไรตรงนั้นโอ้ย เล่นมันขับโอ้โหเล่นใหญ่ชิบไปโอ้ย อ้าวชิบหายแล้ว โอ้ยสามอันกลม อะไรไม่รู้ เอ้ยนี่แน่ จะหมดแล้วเดี๋ยวจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว ฟูเรตเพิ่มมาแล้วอุ้ย ไอ้ผีพายมาแล้วมา ชนชนยากโอ้ยโอ้ ชนยากไอ้โอเคโอ้ยโอ้โหลูกตาแย่แล้วชิบหายเอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้โหมันเยอะแยะขนาดนั้นเลย ไหนจะซีนกไปยังนกไปแล้วโอเคนกไปซะแล้วลูกตาโอเค วิ่งกวาดทุกสีหมดเลยกวาดหมด เฮ้ยโอเคกวาดหมดเลย เก็บลูกโป่งโอเค โอเคโอ้โหทำไมมันทำไมมันโล่งอะวะเออโล่งโล่งแฮะโอ้ยจอดดีกว่าเว้ย เฮ้ย เจอโอเค โอเคเฮ้ย อะไรยมทูต จัดการดีกว่าโอ้ชิบหายแล้วมันโทรอะไรวะเออชิบหายแล้ว เฮ้ย ถ้าไม่ตาย โอ้โหแม่งเรียกลูกน้องเยอะมาก เฮ้ยกวาดทุกสีหมดกวาดแม่งมาเลย โอเค ไป เฮ้ยเจ็บคอชิบหายโอ้ย โอเคกวาดหมดแล้ว มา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 เอามาต่อไว้มาต่อไว้เออนั่นแหละ Everybody get lucky now เฮ้ยมานี่มานี่ขอลูกโป่งไอ้เอ้ยนั่นแหละ ขอขอแก้แค้นหน่อยดิ แล้วโอเคตกน้ำแม่มแล้วก็เก็บลูกโป่งแล้วก็โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่นกนกนกระวังนก มาแล้วนก ไปโอ้โหเช่นนึกว่าโดนเอ้ยโอ้โห แม่งเกือบจะโดนแล้วใช้นี่ก่อน ใช้อีกรอบนะครับเออแม่ง มันจะไม่เกะกะ ที่จะไม่เกะกะมั้ง เอ้ย โอ้โหอย่ามาโทษ อย่ามาโทษอีกตัวหนึ่งชิบหายแล้ว อืม อืมเหยียบเหยียบซะเหยียบซะ เหยียบได้ไหม เอ้าชิบหายแล้วเหมือนเหยียบน่าจะเหยียบไม่ได้เลย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว โอ้แล้วมึงไปลอยไปถึงไหนแล้วครับลอยไปถึงอวกาศแล้วมั้ง โอเคไปซะแล้วโอเคมาน่าจะจุดสุดท้ายแหละ จอน แล้ว เออโอเค มา เอ้า ดีมากอโบโบ แต่ว่าแจ็คแพ็คของฉันอ่ะเดี๋ยวชิบหายแล้ว ร่วงไปซะแล้วโอ้โห นี่ครับร่วงไปหนึ่งนะวะน่าจะเป็นนักมวยเลย ไอ้นี่ก็ลงตามด้วยครับมากูลงตามด้วยนี่ขอด้วยขอด้วยลงตาม เอาโบโบมาได้ไก่ผีพราย โอ้โห และนี่ตัวละครอื่นเนี่ยเอ้าโอ้โห ด็อกเตอร์โดนอาโบโบเหยียบโอเค <laughs> อ่า แล้วเขาก็ไปด้วยครับอืม น่าสนใจแฮะไหนเราเข้าไปดูสิ เมโทรสแล้วก็เจสัน ฮะ สุดา โอ้โหเรียบไปซะแล้ว มาดูสิ มา เหมือนกับว่าไปไปเออไม่ดิมันเป็นเกมนักมวยนั่นเองครับเออ เป็นเกมนักมวยมา โอ้โหผมก็ช็อกเลยโอ้ยโอ้โหเริ่มมาเอาเลยเหรอโอ้ยโอ้โหจะอ้วนทำไม โอ้ยมึงใจเย็นๆลบก่อนลบก่อน <laughs> โอ้ยเออต่อยซะเลย เฮ้ยต่อยแม่งตากล้องบอกกูผิดอะไร กรรมการกูผิดอะไรกูไม่เข้าใจเลย ผิดอะไรวะกูต้องต่อยกูระบายแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยว อ่างไว้โอ้ยจุ๊บอ่างไว้อ่างไว้ เอ้ยเอ้ยโอ้ยหลบยากแฮะ เออเออเออโอเคและก็เออเตะ มาเดี๋ยวรอไว้ รอจังหวะก่อนเอ้ยจุ๊บโอ้ยหลบทัน เอาจริงๆเหมือนจะยากไหมไม่รู้เหมือนกันมันจะยากเหมือนกันเพราะว่าผมเคยเล่นมันนานแล้วครับหลายสิบปี เอ้ยโอ้โหกาดทำไมวะ เอ้ยโอ้โห อ๋อตอนเอ้ยโอ้ยไม่โดนเลย เอ้ยเอาเลย แล้วก็เออตบ เยอะแต่ว่าเยอะ นี่มันต้องรอจังหวะนะ โอเคเพิ่มอันนึงแล้วครับ หลอดเพิ่มหนึ่ง เดี๋ยวเราว่า เยอะโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบเอ้ยโอ้ย เยอะ ต่อยยากจังวะทำไมไม่ต่อยไม่โดนเออโอเค อืมตบ เอาเอาไว้ระวังไว้นะ เจ๊บอืมเดี๋ยวเรามันหาเองแล้วก็ เจ้าอุ้ยอืม เข้าปากกาแล้วก็เตะซะงั้น แล้วก็อืมง่ายไหมมันก็เออมาแบบนี้แหละง่ายมา เอ้ยใช้ท่านี่กว่าโอ้โหไม่ ง่ายจริงเออมันง่ายจัดแฮะ มามาชุบ เฮ้ยไม่โดน เอ้ย โอ้ยโอ้โหลิ้นยาว ตะวัดไปโอ้ยนึกว่าออกนอก ออกนอกมวย จึ๊บจึ๊บ เออวิ่งแม่มเลย หลอดที่สองเพิ่มหลอดที่สาม อืมโอเคหลอดที่สามเพิ่มแล้วครับ เราไว้ มามานี่มานี่มาไอ้บีพายมานี่มานี่ เร็ว เอ้ยไม่โดน เร็ว รอช้าจังวะ เออนั่นแหละ แล้วก็ตบอืม โอ้ย แล้วก็ตัว คิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอ อืม โอ้ยโอ้โหยิบหาแล้ว ตวัดไปตวัดโอ้ยโอเคออกนอกออกนอกมวยแล้ว เก้าอี้เก้าอี้มา ฮี่ฟาดแม่ม อืม เดี๋ยวกูขอระบายแป๊บนึง <laughs> ไอ้สัตว์ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูเลยเฮียแม่งโดนต่อยตากล้องกูปิดอะไรวะ เอ้ยเอ้ยนี่แน่นี่แน่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนซะแล้วจะเต็มแล้วเว้ยเออจังหวะนี้แหละ ถ้าไม่ตาย วัดไปตรงกลางซะ นี่เฮ้ยมาครับ โอ้โห มาเรียกพรรคพวกมาโอ้โหเรียกทีมนักมวย อืม โอ้โหสี่คน วัดอ่าเดี๋ยวดูสิ คนแรกอ่าแล้วผมร้องไห้ ยี่โอ้โหยกยกได้เว้ยอ่า ทุ่มเหรอ แล้วก็เอ้ย วู้ คนที่สอง นี่เอาอ้าวตอนแม่งโอ้ย ล็อกคอล็อกคอไว้ แล้วก็หลับ หลับปุ๋ยเลย คนที่สาม นี่ตื่นตื่นโอ้โหเหยียบคอมัน แล้วก็ เอ้ย เอามือกอดอกไว้ อ่ะและคนที่สี่ คนที่สี่ อ่า อ้าวแล้วก็อื้อถีบ ทิ้งดาก โอ้โหทิ้งดากเว้ย มาตาฉันมั่งไปบิน บินไปนอกลูกซะงั้น อ่า โอ้โหบินไปนอกโลกเลย โอ้โหไปถึงดวงจันทร์ อะไรเนี่ย จะโหลดแล้ว โอ้โห อุ้ยไฟเริ่มมาแล้วไฟเริ่มมาแล้วโอ้โห อุกกาบาต แหมลงมาเป็นอุกกาบาตเลยครับ อืมอุกกาบาตอ้าวชิบหายละ เอ๊ะ อะโอ้ โอ้โหสเตเดียมไปซะแล้วครับระเบิดตุ้มไปเลย อ่า โอ้โห ไม่ฉากมันคุ้นๆอย่างวะ อา winner is you ชนะแล้วไปลงไปในหลุมล่างเลยมันต้องเป็นเกม เมกาแมนตัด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  เมกาแมนก็มาครับ พระเจ้าจอร์จ ไหนดูสิโอ้โหเมกาโบโบ เอาจริงผมไม่เคยเล่นเกมเมกาแมนนะ หลบก่อนหลบก่อน โอ้ยโอ้ย ใส่ผมรีบช่างมาเลยกัน เอ้ยเจ้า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 โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้โหปืน โอ้ยระวังปืน อ้าวโอ้โหเวนเอ้ยแม่งเสีย ตั้งไกลๆของช่างมาแล้วกันเสียดาย เสียดายใช่ไหม อะไรนี่อืม นี่แน่โอ้โหอ้าวชิบหายแล้วมังกร โอ้ย เจ้าเจ้าโอ้ยช่างมาแล้วกัน เฮ้ยยังไม่ถึงโอ้ย เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โห นกนก เฮ้ยโอเค ผมไม่เห็นด้วย ไม่มาเป็นมืดยังวะ อืม โอ้โห เอ้ยโอ้โหพลังเกรดแม่งไหนดูสิ อ่าโอ้โหไปซะแล้ว <laughs> อืม ไม่มืดยังวะ อุ้ย ชึบ เจ้าโอ้ยหลบยากแฮะ เป็นทางแคบ อืม โอเคสว่างแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วปืนปืนโอ้โห ชึบ ว้าย โอ้โหมือเผลอไปกดพอส เป็นเกมที่ระทึกมาก โอ้โหเฮ้ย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 โอ้โห ไม่มีสไลด์ฮะเออถ้ามีสไลด์กูว่ามันดี ไอ้นี่รถรถถังน่ารักชิบหาย อืม ยึบโอ้โหทิ้งระเบิดด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้โห แจ็คสัน จึ๊บ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยตกใจ ไป นี่โอเค โอเคถึงบอสแล้ว โอ้ย แหม่ไปไกลถึงไหนวะ ไป บอสมาแล้วครับมา ไม่มีสไลด์แฮะเออแม่งได้ speedrun โอ้โหเหมือนกันเลย โรโบโบโบอะไรไม่รู้ โรโบโบโบมา ข้าไม่ตายโอ้โห อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้ว ด็อกเตอร์โอ้ด็อกเตอร์ไปซะแล้ว เชือก ไม่รู้ไม่รู้โอ้ยโอ้โหเวนไม่ทันใช้ ถ้าไม่ตาย ตาโอ้โหเกือบอืมอ่าโอเค นี่โอ้โหแปลงร่างเม เมกาโบโบ ไม่ใช่เมกาแล้วไม่รู้ช่างแล้วกันอ่านยาก อืม ตายซะ ยึบ ยึบอืม อุ้ยโอ้ยเกือบ ต้องยิงที่หัว อืม อุ้ยโอ้โหเราไม่ทันเฮ้ย โอ้ยเกือบจะตายแล้วตายไหมเนี่ย โอ้โห ขอร้องขอร้องอย่าตายเถอะขอร้อง เฮ้ย เอาละโอ้ยถอดหัวถอดหัว เอ้ย ตายแล้ว แล้วขีดเดียวแล้ว นี่เอ้าโหตายก่อนเอ้าโอ้ แม่งเสือกใช้ท่าไม่ตาย อ่า เออเว้ย นี่การ์ดอะไรวะ status อยู่ในป่าอะไร object อืม อันนี้แหละว่าในป่านี่ก็รู้แหละว่ามาจากเกมอะไรไม่ต้องเดาแล้ว เออแค่เห็นในป่านี่ก็รู้ว่าเออคือเกมอะไรมาดูนะ อือเพลงขึ้นมาครับจึง ผูกเชือกรองเท้า อืม ตะหลิว แม่ไม่เอาไปทำอะไรเอาไปทำอาหารหรือไงผ่าโผหัวครับรู้ไหมคือเกมคือคนชั่ว <laughs> เฮ้ย